สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไอ้กับไป
เปิดร้านแบบนี้
ทำไมอ่ะ ทำอะไรอยู่วะ
ไม่ดังให้แล้วก็
อ๋อขายของ
Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นไม่เข้าใจ
เริ่มเวลา
ไม่เข้าใจเลยจริงๆเธอเป็นหญิงดีๆที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา เอาด่านไหน
สั่งเข้า
เอาด่านไหน
เป็นไอ้กัปตันมีด้านไหนบ้างกัปตันอ่ะ พี่ก็แหละ
เอาด่านไหน นี่มีโอเคโอเค
เดวิก
ทีนี้เราจะไม่ซ่าแล้วนะ
ทีนี้จะไป
ยอมให้เธอเป็นไมควีนให้เธอเป็นควีนของฉันคนเดียวโดยฉันก็คือราชา แต่เธอเดินไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสีฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพอ
เออเล่นเถอะ มันคือบ่อออนเซ็น
เฮ้ยไอ้กัปตันเอ็งอย่าลงมาในน้ำนะเดี๋ยวปลากัดกระจูขาดกระจูยิ่งมีแค่สองเซนอยู่ อะไรนะเย็นมาก เย็นมากเลยครับ <laughs> เย็นมากเลยครับ <laughs> มึงต้องจินตนาการถึงไหนวะเฮ้ยมึงต่อยกูทำไมกัปตันมึงอยากเดินมึงอยากเจอเหรอ
Yes.
มาดิมาดิ
โนนอยู่โนน
เฮ้ยอ้าวอ้าวไอ้นี่
มาดิ
มึงนี่มันซ้ำห้าวจริงๆเลยนะไอ้กัปตัน มึงเจอ กูลงถูกปะเนี่ย กูมาร์กตรงนู้นแล้วกูลงตรงนี้เพื่อ อะอย่างวะ เฮ้ยหลุมเว้ยหลุม เฮ้ยไม่เคยมาเลยว่ะเอาแล้ว
กัปตันเคยเจอหลุมยัง ไปไหนมาทางนี้นี่เดินนั่นเดินเข้าไปในนู้น
เฮ้ยปืนปืน โอ้ มึงเอาทุกกระบอกเลยส้นตีนถ้ามึงเจอคนนะกูขอมึงโดนยิงตาย
เอ้า นี่ไงปืนในนั้นเยอะแยะไปหมดกับตันเดินเข้ามาดิ ระวัง ให้รถ ไปร้านเรามานะแม่ให้เป็นร้านต้นไม้
<laughs> รดน้ำต้นไม้ เออดีว่ะ รักป่ารักเขา รักเราเปล่าคนดู
ยานไหนมันยิงปืนนะ
อันเนี้ยคน แต่คงเขาคงคิดว่าผมเป็นบอทอะ ยิงผมไปเลยสบาย
มันอยู่ที่ป่า
มอร์นิ่งพีซ
รอแป๊บนึง
เออ ไอ้กัปตันเองเล่นแทนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เล่นเลยเล่นแทนเลย เอาตัวนั้นเล่นแทนเลย โอ้ย ไม่มีโฮโลไม่มี red dot ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีอะไรก็ไม่ใส่
มาแล้วเวลา
พี่มาได้แล้วมีคน
แล้วไปบ้าน คนเดียว เราจะตัดออกทำไมอ่ะ
จะไปเก็บปืน
ไม่เอา
โอ้พระเจ้าฉันเปิดน็อก
ก็เล่นกับพวกหวยแหละ
ฉันฆ่ามันได้ โอ้ยเอา โอ้โหไอ้เหี้ยเลดโซน โอ้โห
กัปตันกัปตันออกมาเร็วกัปตันตามพี่มานี่ นี่นี่พี่อยู่นี่
ช่วยด้วย ช่วยโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ไปไหนไม่ใช่ลงน้
อุ้ยเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเลดโซนพ่อมึงเหรอเกมโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้เกมอะไรวะ
ำกัปตันขึ้นทางนี้นี่มาตรงนี้นี่กัปตันกัปตันจมน้ำกัปตัน
โอ้โหอะไรวะเนี่ยโปเลสโซนไอสัตว์
นี่เดินตามพี่มา มาทางนี้นี่
โอ้เกินไป
ตามมา
อะไรวะไม่ให้กูเล่นเลย กูกำลัง on fire เลยเมื่อกี้จังหวะยิงอย่างโหด
คนบ้า คนคนบ้าในเวลาเอ้ย
เก็บสองเก็บสาม โอ้
เดินมาตามมากัปตัน
เว้ย
จะยิงทำไม
แม่งโคตรกากเลยเกมไอ้เหี้ยเดี๋ยวเตะหน้ากับตันแม่งเลยโมโหว่ะ
กัปตันดูแลจะเต้นหากัปตันอ่ะ
โอ้โห
เออตามมาเดี๋ยวตาย
อย่างวะ
กับไอ้เวลาดูพี่เล่นนี่มา
กำลังผมกำลังดูไอ้กัปตันอยู่เนี่ย
ดูคนโหดเขาเล่นไง เออ
อุ้ยตรงเย้สองตัวว่ะเฮ้ย งานนี้ต้องมีแล้ว งานนี้ต้องมีไก่แล้ว
เออ ใกล้แน่นอนอยู่กับตรงนี้อะเหลือยี่สิบแปดคน
เอออุ้ยเอ้าเพื่อนโหดว่ะเอาครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนนอนปาดไปหนึ่งฮะ แล้วซ้ำไปได้ไหมครับในจังหวะนี้ ถอยล่นลงมาครับ เพราะทางด้านหน้านี่อาจจะมีการยิงขึ้นมาได้นะยิงสวนขึ้นมา เรามาดู
เร็วนะ
เรามาดูกัปตันกันนะครับตอนนี้ยังฟาร์มอยู่ยังคงถือลูกซองครับแล้วปาดไปฮะ
เออกัปตันกัปตันกัปตัน วัวมาแล้วตามตามพี่มาวัวออกมา
จังหวะนี้ กัปตันเก็บไปหนึ่งครับ
เปิดประตูเออ
นำทีมโดยลูกพี่ตรงเย้ครับและลูกน้องกัปตันสุดโหดครับตอนนี้ถือเป็นลูกซองครับ
เดินออกมา พี่ตามพี่มา
และเวกเตอร์คู่ใจ
เออแหละ
จะทำยังไงครับในด้านหน้าก็ยังมีการยิงกันอย่างต่อเนื่องครับผมและเพื่อนทางเบอร์สามค้ำไว้ครับ
นะ เป็นเรื่องเหรอ
ไม่ให้ทางดันเข้ามาครับแล้วมีทางขวามีวิ่งมาอยู่ครับเพื่อนเบอร์สามเห็นแล้วหมอบไว้ฮะ ตรงนี้ยังวิ่งมาอย่างต่อเนื่องครับผมเพื่อที่จะตามไปเติมเพื่อนให้ทันเวลาครับ
กัปตัน วิ่งวิ่งวิ่งหลบวิ่งซิกแซกวิ่งหาที่หลบด้วย
และและกัปตันตามมาฮะ
เดี๋ยวโดน มันยิงตาย
กัปตันถึงเบอร์สองแล้วครับผม ข้างหน้าครับกัปตันถือปืนฮะกัปตันครับ มียิงจากทางด้านหลังครับแล้วยังไงฮะ มีการหันกลับไปมองครับแล้วตรงเยะเห็นศัตรูแล้วครับจากทางด้านหลังและมอบอยู่ตรงเยะปาดไปล่วงฮะ มียิงขวามาเติมอีกหนึ่งครับผมแล้วตรงเยะจะสถานการณ์นี้จะแก้ได้ไหมครับตอนนี้ฮะ ตอนนี้โดนลุมอยู่ครับแล้วหมอบครับโอ้โหแล้วตรงเยะปาดไปล่วงสองฮะ โอ้โหเก็บมาได้สกอร์สวยๆเลยนะครับในจังหวะนี้ ตอนนี้กัปตันถือเป็นกระทะครับผมถือทำเพื่อ
เนาะ
โอ้โหแล้วปาดไปอีกหนึ่งครับตรงนี้โคตรเฉียบเลยฮะ แม่บอกได้เลยว่าช็อตนี้
ธรรมดาครับน้อง
Yeah.
อะไรบ้าง
โอ้ย ถ้าจะเอา skin นี้มาจากไหนอะ ที่พี่สุ่มหรือเปล่าวะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยกัปตันมึงอย่าขโมยชุดกูดิกัปตันโอ้โหขโมยชุดกูถอดเลย โอ้โหพี่กัปตันมันขโมยชุดผมว่ะ
โจรใต้ ไอ้กัปตันบอกโจรใต้
โอ้โหโจรใต้ เออแล้วโจรโจร โจรใต้มึงวิ่งถือกระทะอย่างเงี้ยนะโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะมึงโจรมึงโจรใต้มึงอ่ะ อ้าวเหมือมองฟ้าไปอีก อ้าว เฮ้ยเฮ้ยยิงปืนขึ้นฟ้าเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลตำรวจเหรอ มีคนยิงปืนขึ้นฟ้าครับชื่อกัปตันมาจับมันเลย
Okay.
เฮ้ยด้านขวาครับแล้วมียิงมาครับกัปตันไม่รอช้าครับกระโดดไปกัปตันทางซ้ายกัปตันหลัง
กัปตันกัปตันมานี่มานี่
หลังไอ้กัปตันหลังไอ้กัปตันหลังยิงไอ้กัปตันยิงแล้วไอ้กัปตันยิงแล้วมันยิงมึงแล้วไอ้กัปตัน
มาแล้ว
แล้วตอนนี้ตรงเย้ช่วยกัปตันไว้ได้ฮะแต่ยังคงน็อกอยู่ครับ โอ้โห ถึงเพื่อนพอดีฮะในจังหวะนี้
แล้วกดอันนี้นะรู้ป่ะ
โอ้โหวงแรงมากครับบอกเลยฮะถ้าไม่เข้าวงตอนนี้ มีตายคาวงแน่นอนครับ พี่ซ้ายมือวิ่งอยู่ฮะและจังหวะนี้ครับตรงเงี้ยปาดไปฮะแล้วน็อกฮะ โอ้โหสวยงามจริงครับช็อตนี้
นี่กัปตันวิ่งตามพี่มา วิ่งตามพี่มาเลยด่วนเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับแล้วมีการล็อกหลบฮะล็อกล็อกหลบลูกกระสุนครับโอ้โห รอดไปได้ครับ
วิ่งตามมากัปตัน
น่าเสียดายครับตอนนี้เบอร์สองน็อกแล้วโดนปาดออกไปจากสนามเรียบร้อยแล้วฮะ
นี่นี่มามอบตรงนี้เดี๋ยววิ่งวิ่งตามมา
โอ้ตรงนี้จะ on fire ครับ
นี่มามอบหลังพี่นี่ไปไปหน้าหินนะ
Watch out!
นี่นี่ตามมาตามมานี้
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะว่าตรงนี้จะแบกกัปตันได้ สุดจริงครับถ้ามึงได้กินไก่นี่
เออกัปตันเนี่ยไปทางนั้น
กัปตันครับหลบไปฝั่งนี้ครับ
ไม่ไม่ใช่ทางนั้น
เออหลบมาหมอบหมอบลง
เออ นอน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 
หมอบ
นอนนอนนอน
เฮ้ย ทำไมกูเหนื่อยขนาดนี้
ไม่ใช่นอนทางนั้นกระเทมานี้กระเทมาแบบพี่เออกระเทมาเออมันอยู่โน้น
เออ เอาเออเอาไอ้กัปตันไอ้งั่ง
Help!
กูยิงไปได้ไงวะท่านถ่ายก็ไม่มีที่ดับดับจับอะไรก็ไม่มีเลย
เฮ้ยโหเดี๋ยวนี้มือพี่แม่งนิ่งจัดเลยอะ
เออ
โคตรเอาว่ะ เฮ้ยแล้วยังไงครับจังหวะนี้ตรงนี้ปาดไปโดนใครหรือเปล่าฮะนอนอยู่ทางด้านซ้ายครับ โอ้โหหลังเนินครับแล้วปาดไปทางด้านขวา
โห
โอ้โหกัปตันขยับซ้ายหน่อยกัปตันขยับซ้ายหน่อย
เลย มาตรงนี้ชูพี่ชูพี่ชูพี่นี้
เอ้ยโอ้โห
ชูพี่ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกัปตันยังไงครับ
นิ่งนิ่งนิ่งมึงนอนเลย
เอ้ยโอ้ เยี่ยปอ โอ้ยอย่างวะ ไอเบอร์สองบอกเฮ้ยทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ <laughs> ชีวิตลำเค็ญเลย